คือ i-Alert นะครับเวอร์ชันแรกเนี่ยก็จะเป็นฐานยังเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าของ Glue Pump นะครับหรือจาก ITT นะครับก็อื่นนะครับ หรือว่าไปใช้กับมอเตอร์ใช้กับเกียร์นะครับ ถ้าเกิดว่าปั๊มเป็นเหล็กที่แม่เหล็กดูดติดนะครับเราก็จะใช้ vibration pad ที่ equipment ที่เป็นเหล็กครับเพื่อวัดพอหมุนพอตึงมือนะครับ โอเค อันนี้คือ i-Alert นะครับเวอร์ชัน ล่าสุดของปี 2022 นะครับ จริงๆมันออกมาหลาย เวอร์ชันมากแล้วนะครับ ตั้งแต่เวอร์ชันแรกที่มันเป็น ตัวถังอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อแอปไม่ได้ แต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็ออกมาเป็นเวอร์ชันที่ 2 นะครับ เวอร์ชัน i-Alert 2 เวอร์ชันแรกเนี่ยก็จะเป็นฐานยังเป็นสีเดียวกับตัวเครื่องอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเวอร์ชันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นฐานสีส้มนะครับ ในนี้ก็จะบอก CE Mark นะครับ มี Certificate ครบนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ แล้วเราเช็ค area การระเบิดได้จากตัวถังนี่เลยนะครับ ปั๊มของ Glue Pump นะครับ หรือจาก ITT นะครับ เขาก็จะมีบ่าสำหรับติดตั้ง i-Alert มาเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพียงแค่เอา i-Alert ไปวางบนตัว บ่าที่เขาบากเอาไว้นะครับ แล้วเราก็เอาน็อตมายึดไขนะครับเขาจะตาบเกียร์ไว้อยู่แล้ว ก็ไขเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะใช้งานได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้กับปั๊มยี่ห้ออื่นนะครับ หรือว่าไปใช้กับมอเตอร์ ใช้กับเกียร์นะครับ เราก็สามารถเอาฐานนะครับ ซื้อฐานเพิ่มได้นะครับ ฐานก็จะมาเป็นฐานเหล็กนะครับ หรือฐานสแตนเลสนะครับ เจาะรูตาบเกียร์ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็เอาเนี่ยไปวางบนฐานแล้วก็ อุ้ย โทษทีครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วไข แล้วก็เอาฐานเนี่ยไปติด กับ epoxy นะครับ ซึ่ง epoxy เนี่ยเราได้ทดลองกันมาแล้วนะครับว่า epoxy เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ vibration เนี่ยมัน error อะไรมากมายนะครับ ก็อยู่ใน มาตรฐานที่รับได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่เรานิยมทำกันก็คือเราจะใช้ แม่เหล็กนะครับที่เป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ มาเมาส์ติดกับตัว i-Alert แล้วก็เอา i-Alert ไปแปะไว้อยู่บน ฐานเหล็กนะครับ ฐานเหล็กที่ equipment ที่เป็นเหล็กครับ เพื่อวัด vibration นะครับ วิธีทำก็อย่างนี้นะครับ ที่เราจะใช้ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็ รัดให้แน่นครับ หมุนพอหนุนหมุนพอตึงมือนะครับ โอเค โอเคนะครับพอตึงมือแล้วก็เอาเนี่ยครับไป เอานี่ไปติดตั้งได้เลยครับหน้าตามันก็จะเป็นทรงลักษณะอย่างนี้นะครับ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้แล้วเอาด้านนี้ที่เป็นแม่เหล็กไปติด นี่ครับเรียบร้อย เรามาดูส่วนของ Application กันนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มี Application นะครับเราสามารถโหลดได้จาก Play Store หรือ App Store ได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับวิธีการดาวน์โหลดก็คือ search คำว่า i-Alert นะครับแล้วมันจะขึ้นโลโก้ของ i-Alert มานะครับเป็นสีฟ้าตัว i นะครับก็คลิกเข้าไป install แล้วก็กด Open ได้เลยครับ เรียบร้อย Open ตุ้ม แล้วเมื่อเข้าไปแล้วนะครับเราจะเจอหน้าจอให้ Sign in นะครับแล้วก็ Log in นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มี Account นะครับเราก็สมัครได้เลยนะครับโดยใช้อีเมลของเรานะครับค่าสมัครไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ i-Alert 1 ตัวนี้ก็ใช้ได้ไม่จำกัดนะครับจะสมัครกี่คนก็ได้นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วนะครับเราจะเจอ list ของเซนเซอร์ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเราก็ คลิกตัวที่เราต้องการที่จะมอนิเตอร์นะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเราจะเจอหน้าจอ Dashboard ขึ้นมานะครับเราสังเกตหน่วยนะครับตอนนี้หน่วยยังเป็น inch อยู่นะครับ หน่วยเป็นนิ้วเนี่ยเราไม่ถนัดนะครับบ้านเราจะถนัดเป็นมิลลิเมตรมากกว่านะครับเราสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับก็จะเข้าไปที่ user setting นะครับแล้วก็ไปเปลี่ยน unit ให้เป็น metric นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับก็จะกลายเป็นหน่วยมิลลิเมตรแล้วครับสำหรับหน้าจอ Dashboard นะครับก็จะบอกสถานะของ i-Alert นะครับไม่ว่าจะเป็น vibration ทางด้าน radial นะครับ horizontal แล้วก็ axial นะครับรวมถึง temperature ของตัวเซนเซอร์ด้วยนะครับที่วัดได้นะครับ run time นะครับก็คือจำนวนชั่วโมงการรันนะครับไม่ว่าจะเป็นของเซนเซอร์หรือถ้าเกิดเรารีเซ็ตให้เป็นของเครื่องจักรและเริ่มนับพร้อมเครื่องจักรได้ไม่มีปัญหานะครับและสุดท้ายคือแบตเตอรี่ครับตอนนี้เหลืออยู่ 75% ครับ จากหน้า Dashboard นะครับจะมี 3 ขีดเป็นเมนูนะครับเรากดเข้าไปปุ๊บจะเจอเมนูแสดงขึ้นมานะครับเมนูถัดจาก Dashboard นะครับก็จะเป็นเทรนด์นะครับลองเข้าไปดูครับ ที่หน้าจอ Trending นะครับจะแสดงค่าของ i-Alert ตั้งแต่เริ่มเก็บค่ามาเลยนะครับเราสามารถซูมดูช่วงที่เราต้องการได้นะครับทั้งช่วงเวลาและ Amplitude ครับ และถ้ากราฟดูรกตาไปนะครับ เราสามารถซ่อนค่าบางค่าได้เพื่อให้ดูง่ายขึ้นนะครับ ทางด้านขวาบนของจอก็จะมีปุ่ม Export นะครับ Export เนี่ย จะ สามารถ Export ไปที่แชทไปที่ Cloud หรือว่าเป็นที่เมลก็ได้นะครับ ไฟล์ที่ Export ไปสามารถเปิดได้โดยใช้ Microsoft Excel นะครับ หรือว่า OpenOffice ที่เป็น Sheet นะครับ หรือว่าเป็น Google ก็ได้นะครับ ที่มันเป็น Spreadsheet นะครับ เมนูถัดมานะครับก็คือ Diagnostic นะครับ เมนูนี้นะครับเราสามารถโหลดค่า Fast Fourier Transform เนี่ยกลับมาเก็บไว้ที่เครื่องได้นะครับ แล้วก็สามารถแชร์ออกไปทางเมลทาง Cloud หรือทางแชทได้นะครับ ไฟล์ก็จะเป็นไฟล์ Microsoft Excel เช่นเดียวกันครับ เวลาเครื่องมันโหลด Fast Fourier Transform นะครับ มันจะต้องใช้แบตเตอรี่ของ i-Alert อยู่จำนวนหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการให้แบตเตอรี่อยู่นานๆนะครับ เราไม่ควรที่จะไปโหลดมันบ่อยนะครับ ทุกครั้งที่มีปัญหาก็พอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราโหลดเล่นทุกวันนะครับ แบตก็จะสั้นลงตามอายุการใช้งานตามจำนวนการโหลดนั่นแหละครับ หลังจากโหลด Fast Fourier Transform เสร็จแล้วครับ เราก็กดปุ่มเข้าไปดูกราฟได้นะครับ มันก็จะมี Time Waveform กับ Fast Fourier Transform แสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็ Export ออกไปที่เมลหรือออกไปที่คลาวด์ของเราได้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับ กราฟของเราเนี่ยก็สามารถสเกลดูเฉพาะจุดที่เราสนใจได้นะครับ สามารถขยายสามารถซูมได้ครับ ถัดมานะครับเรามาดู Equipment Information กันบ้างนะครับ ในเมนูนี้นะครับจะมีsub menu อยู่หลายเมนูเลยนะครับ ก็เอาไว้สำหรับตั้งค่า i-Alert ให้ทำงานตามที่เราต้องการนะครับ ที่เมนูนี้นะครับ เราจะใช้สำหรับตั้งค่า set point นะครับ ให้ alarm แล้วก็ warning นะครับในแต่ละค่านะครับ รวมถึงค่าอุณหภูมิด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะอ้างอิงตาม standard หรือ manual นะครับของเครื่องจักรที่เราใช้อยู่ครับ เมื่อเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด send ไปที่ i-Alert เลยครับ i-Alert จะจำค่านี้ไว้นะครับ แล้วก็ปรับ adjust set point อันใหม่นะครับ alarm point อันใหม่นะครับ ถ้าเกิดเรากลับไปดูที่ Trending นะครับ สีเหลืองกับสีแดงครับ เส้นมันจะ adjust ตามค่าที่เราปรับเอาไว้ครับ ถัดมานะครับก็เป็นเมนู Installation Detail นะครับ Installation Detail เนี่ย จะมีประโยชน์ในกรณีที่เรา Subscription เป็น i-Alert AI นะครับ แพ็กเกจเนี่ยจะช่วยเราวิเคราะห์วินิจฉัย อาการสั่นสะเทือนและการเสียของเครื่องจักร รวมถึงเราจะชี้บ่งได้เลยนะครับว่าชิ้นไหนของเครื่องจักรเริ่มมีปัญหาและให้เราทำการซ่อมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราระบุ จุดติดตั้งได้ถูกต้องนะครับ เราจะสามารถได้รับคำวินิจฉัยของ AI ได้แม่นยำยิ่งขึ้นครับ ในบางครั้งที่เราต้องการติดตั้ง i-Alert แนวตั้งหรือกลับหัว เราสามารถเซตแกนมันใหม่ได้ โดยจะทำให้เราไม่งงเวลาอ่านค่าครับ มาที่ Runtime Setting กันบ้างนะครับ Runtime Setting นะครับ มันจะมี Detection นะครับ เป็น Quiet Mode นะครับ แล้วก็มี Command ที่ Set Runtime Hour to Zero นะครับ Detection นะครับ เมื่อเรา enable Quiet Mode นะครับ มันจะมีให้เราเลือก sensitivity ของ sensor นะครับ จะใช้ในกรณีที่ถ้าเราต้องการเอาไปวัดเครื่องจักรที่มีการสั่นสะเทือนสูงนะครับ อย่างเช่น reciprocating pump นะครับ reciprocating compressor นะครับ เราก็ set sensitivity ให้มันต่ำลงนะครับ ส่วนถ้าเราไปวัดอย่างเป็นมอเตอร์แบบ no load หรือมอเตอร์ที่โหลดน้อยๆนะครับ เราก็ set sensitivity ให้มันสูงขึ้นได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราปิดมันไปก็ได้นะครับ เพราะว่า i-Alert เนี่ยเซนเซอร์มันฉลาดพอที่จะอ่านค่าได้เกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับสำหรับ command นะครับก็ตรงตามตัวนะครับก็คือจะ set run hour to zero นะครับก็คือจะ reset run hour ใหม่นะครับยกตัวอย่างวิธีการใช้งานนะครับ สมมุติว่าเรา overhaul ปั๊มใหม่แล้วนะครับ ปั๊มตัวนี้เราต้องการ set run hour เท่ากับ0นะครับเพื่อนับชั่วโมงการรันอีกรอบเพื่อที่จะรอ maintenance อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ใช้คำสั่งนี้เซตแล้วก็นับชั่วโมงการทำงานพร้อมเครื่องจักรไปอีกครั้งได้ครับ เมนูต่อไปนะครับ Temperature Offset ครับ Temperature Offset เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับที่เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิเนี่ยจะต้องมีการ adjust offset ในเซ็นเซอร์นะครับ ถัดมานะครับเราลองมาดูที่ Data Acquisition Rate กันนะครับ เจ้า Data Acquisition Rate เนี่ยนะครับ มันคือรอบระยะห่างในการเก็บข้อมูลหนึ่งค่าของ i-Alert นะครับที่จะลงไปใน Memory นะครับ เราสามารถทำให้ Memory เนี่ยมันเก็บค่าถี่กว่านี้ได้นะครับ แล้วก็สั้นลงได้ถึง 1 นาทีนะครับ 1 นาทีเนี่ยจะต้องแลกมาด้วยกับแบตเตอรี่ที่มีอายุสั้นลงเหลือเพียง 1 เดือนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าค่า default ของโรงงานเนี่ยที่ 60 นาทีนะครับ ก็จะทำให้แบตเตอรี่อยู่ได้ประมาณ 3 ปีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ค่า default ของโรงงานที่ 60 นาทีนะครับ ก็ถี่มากเพียงพอนะครับ ที่สามารถจะวิเคราะห์อาการเสียหายจากค่า vibration ได้นะครับ ถัดมาก็คือ Alarm Check Rate นะครับ Alarm Check Rate เนี่ยคือรอบในการวัดของเซ็นเซอร์ที่วัดกับตัวเครื่องจักรนะครับ เราตั้ง default ไว้ที่ 5 นาทีนะครับ ก็จะวัด 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เอาค่าพวกนี้ครับไปรวมกันนะครับ แล้วก็ไป summary เป็น acquisition rate อีกทีหนึ่งที่ 60 นาทีนะครับ Alarm Check Rate นะครับ เราสามารถลดลงได้เป็น rate 1 นาทีเหมือนกันนะครับ ก็สามารถ adjust ได้นะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยแบตเตอรี่ที่ลดลงเช่นเดียวกันครับ เมนูถัดมานะครับก็คือ Asset Setting นะฮะ Asset Setting เนี่ยก็จะมี Assign Sensor to Asset นะครับก็คือเป็นเมนูสำหรับ Assign Sensor นะครับเข้าไปอยู่ในแพ็กเกจนะครับ อันนี้เราต้อง Subscription เพิ่มนะครับเป็น i-Alert AI ถึงจะใช้ Asset ได้นะครับ แล้วก็ Edit Asset Detail นะครับก็อาจจะต้อง Edit อาจจะใส่รูปภาพเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ พิกัด GPS นะครับ เพื่อให้รู้ว่า Asset ของเราตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ มีประโยชน์มากในกรณีที่เรามีแผนใหญ่ๆ กว้างๆนะครับ หรือมีหลายแหล่งหลายที่นะครับ หลายสาขานะครับ อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากนะครับ แต่ว่าการ Subscription เนี่ยก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเป็นรายปีนะครับ แต่ก็ไม่แพงมากนะครับ และเมนูถัดมานะครับก็คือ Command นะครับ Command จะเป็นการรวมเอาเมนูที่เราใช้บ่อยๆนะครับ มารวมกันไว้อยู่ที่ 4 บรรทัดนี้นะครับ Command แรกนะครับก็คือ put i-Alert into sleep mode นะครับ ก็คือปิด i-Alert นั่นเองนะครับ เราสามารถปิด i-Alert จากใน Application นี้ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถจะปิดด้วยใช้สวิตช์แม่เหล็กได้ทั้งคู่นะครับทำได้ทั้งคู่ผลเหมือนกันนะครับคำสั่งถัดมานะครับก็คือ start new baseline นะครับ start new baseline เนี่ยจะเป็นคำสั่งเดียวกันกับการตั้ง set point นะครับ ซึ่งมันเป็นคำสั่งที่อาจจะต้องใช้บ่อยก็เลยออกมาไว้ข้างนอกนะครับ แต่ว่าเราเพิ่ง start set new baseline ไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะต้องเว้นไว้ 25 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะ set baseline อันใหม่ได้ครับ และ command สุดท้ายก็คือ erase all stored data from the sensor นะครับ ก็เป็นการลบข้อมูลใน Memory ของ i-Alert ทั้งหมดนะครับ ให้เหลือศูนย์นะครับสำหรับหมวดเซนเซอร์นะครับ ก็จะมี Term and Condition เป็น Document ให้อ่านนะครับ แล้วก็ i-Alert Information ด้วยครับ กลับมาที่เมนูด้านนอกนะครับ หลังจาก Equipment Information นะครับ ก็จะเป็นเมนู Report Generator นะครับ Report Generator เนี่ยก็จะเป็นการสร้าง Report โดย Application นะครับ เป็น Report Vibration ย้อนหลังนะครับ ก็จะมีให้เลือก 30 วันและ 90 วันนะครับ Report ก็จะออกมาอย่างสวยเลยนะครับ แล้วก็สามารถแชร์ไปทาง Cloud Outlook หรือแชทได้นะครับต่อจาก Report Generator นะครับ ก็มาที่ Service Locator นะครับ Service Locator เนี่ยมันจะเป็นการบอกศูนย์บริการ ITT นะครับ และก็ตัวแทนจำหน่ายของสินค้า ITT นะครับ ที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะครับ และในแผนที่นั้นก็จะมีบริษัทสยามราชจำกัดมหาชนอยู่ในนั้นด้วยนะครับ และเมนูสุดท้ายนะครับ ก็คือ Scan for Device รูปเสาอากาศนะครับ ก็คือจะเป็นการออกจากข้อมูล i-Alert ตัวปัจจุบันนะครับ เราไปหา i-Alert ตัวใหม่นะครับ ก็จะกลับเข้าไปสู่หน้าสแกน i-Alert นะครับสำหรับเมนูที่เหลืออย่าง FAQ Help นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายกันมากนะครับ หลายๆท่านคงจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา Alert เนี่ยไปติดกับชุด demo และทดลองใช้กันเลยนะครับ เรามาลองทดสอบ i-Alert นะครับ กับ มอเตอร์ดูนะครับ มอเตอร์นี้ก็จะ สร้าง vibration จำลองนะครับด้วย นี่ครับ น็อตนะครับ แล้วก็ coupling ของมันที่ไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับมันจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่ มันก็จะสร้าง vibration อ่อนๆนะครับ ไปที่ตัว i-Alert ตัวนี้นะครับ แล้วก็ bearing ก็อยู่ตรงนี้นะครับ และมันก็ขับด้วยอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับเราจะมา ขอตั้ง acquisition rate นะครับ ให้มันเหลือแค่ 1 นาทีก่อนนะครับ เพื่อจะได้เป็นการทดลองที่ไม่นานจนเกินไปนะครับ แล้วเราไปที่ Dashboard เลยนะครับ โอเค งั้นผมสตาร์ทที่ 50 เฮิร์ตซ์ก่อนเลยนะครับ โอเค synchronous speed แล้วครับ เราจะรอประมาณ 1 นาทีนะครับ แล้วค่อยดูว่า ค่า vibration มันเปลี่ยนไหม โอเค 1 นาทีนะครับ เราลองมา refresh ดูนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะไม่ได้ real time เพราะเนื่องด้วย ต้อง save แบตเตอรี่นะครับ โอเคครับ ค่าเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มนะครับ จาก 50 เฮิรตซ์นะครับ ให้เป็น 80 เฮิรตซ์นะครับ เสียงมอเตอร์เปลี่ยนไปนะครับ ลองสัก1นาทีนะครับว่า ค่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ครบ1นาทีครับ เราจะลอง refresh นะครับ โอเค ค่ามีกระดิกเล็กน้อยนะฮะ refresh ล่าสุดคือ 17.13 นะครับ ก็ตามนาฬิกา บอกเป๊ะๆนะครับ ลองอีกสักจุดหนึ่งนะครับ ผมจะลดลงมาเหลือ 10 เฮิรตซ์ มอเตอร์ยังไม่ร้อนนะฮะยังได้อยู่ โอเคครบ1นาทีนะครับกด refresh ครับ ตัวเลขเปลี่ยนไปอีกแล้วนะครับ โอเค โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ในสายตาฉันเห็นเธอ
สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะเล่นชุด demo ชุดนี้นะครับหรือว่าอยากจะทดลองใช้ i-Alert กับเครื่องจักรจริงของคุณนะครับติดต่อบริษัทสยามราชมาเลยนะครับเซลล์ของทุกท่านเนี่ยจะมี i-Alert เป็น demo อยู่นะครับสามารถเอาเข้าไปใช้ให้ทดลองกันได้นะครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
จะร้อนยังไงฉันก็ไม่เกี่ยง service จากฉันจะทำให้เธอสบาย
เรื่องไม่เล็กเรื่องไม่ใหญ่เกี่ยวกับ vibration มันอาจจะทำให้มี problem ในการ production ไม่ต้องข้องใจไปเพียงแค่เรามีกัน ฉันจะคอยช่วยเธอเรา